ประเดิมอีสานเหนือ กลางตะวันออกตามมา ฝนชุดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รับมือฝนตก สิบสองถึงสิบหก มกราคมนี้พยากรณ์อากาศ กลับมาพบกันอีกครั้งกับช่องวาตภัย อุทกภัย พยากรณ์อากาศ ในช่วงเที่ยง วันอาทิตย์ที่ เจ็ด มกราคม ซึ่งในวันนี้ แอดมินจะมาแจ้งเตือนในด้านของพื้นที่ ที่จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา ซึ่งเป็นฝนชุดแรกของปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะเป็นเช่นไรกันบ้าง และพื้นที่ฝนที่จะเพิ่มมากขึ้นภาคใต้ในวันนี้ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมถึงในด้านของพื้นที่อากาศหนาวเย็นและพื้นที่ฝนในอีก สิบ วันล่วงหน้า ภาพข่าวที่ส่งเข้ามาจากทางบ้าน จะเป็นเช่นไรกันบ้าง เดี๋ยวเราจะมารับชมรับฟังข้อมูลข่าวของช่องกันนะครับ เป็นกันบ้างครับในช่วงนี้ บริเวณพื้นที่ภาคอีสานเมื่อคืนนี้มีลมแผ่วๆเข้ามาไหม และคาดว่าจะมีลมแผ่วๆเข้ามา ตั้งแต่ในช่วงวันที่ เจ็ด จนถึง เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด หลังจากนั้น สิบถึงสิบหก มกราคม จะมีลมกระโชกเข้ามา แต่ไม่แรงนะครับ เป็นลมแผ่วๆเข้ามาบางพื้นที่ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคอีสาน ซึ่งจะพัดบริเวณเส้นความกดอากาศสูง มวลอากาศเย็นที่ไม่สูงมากนักนะครับ จะอยู่ที่ หนึ่งพันสิบสี่ จนถึง หนึ่งพันสิบหก เฮกโตปาสคาลปกคลุม และในบางวันอาจจะถึง หนึ่งพันสิบแปด เฮกโตปาสคาลปกคลุม แต่ในด้านของเส้นที่แผ่ลงมาไม่ถี่ ไม่ลึก รวมถึงไม่ต่อเนื่องนะครับ มวลอากาศเย็นจึงมีกำลังอ่อนถึงปานกลางปกคลุมตลอดทั้งช่วง ตั้งแต่ในวันนี้ เจ็ดถึงสิบหก มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ดังนั้นบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ภาคอีสาน ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวในตอนเช้านะครับ บริเวณพื้นที่ยอดดอยยอดภู ยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาวหนาวถึงหนาวจัดในบางพื้นที่ ส่วนภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออก ก็ยังคงมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้าในช่วงนี้นะครับ อากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้า และจะมีฝนแทรกเข้ามา จากคลื่นลมตะวันตกที่พัดนำกลุ่มฝนเข้ามานะครับ โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคเหนือในวันนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ โดยเฉพาะทางตอนบน รวมถึงฝั่งตะวันตกนะครับ และหลังจากนั้น แปดถึงสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ในด้านของฝนจะลดลงบ้างนะครับ และจะเริ่มมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาอีกครั้งในทุกภาค โดยจะเริ่มจาก สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณพื้นที่ภาคเหนือก่อนนะครับ หลังจากนั้น สิบสาม มกราคม จะกระจายตัวมาที่บริเวณพื้นที่ภาคอีสานฝั่งตะวันออกทางตอนบน สิบสี่ มกราคม จนถึง สิบหก มกราคม จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานอกจากภาคเหนือ ภาคอีสานก็จะมาที่บริเวณพื้นที่ภาคกลาง กรุงเทพมหานครปริมณฑลรวมถึงภาคตะวันออก ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามา จากในด้านของฝนหลงฤดูฝนชุดแรกที่จะเข้ามานะครับ นอกจากพื้นที่ฝนบริเวณประเทศไทยทางตอนบนแล้ว ในวันนี้ เจ็ดถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณพื้นที่ฝนบริเวณภาคใต้ก็จะเพิ่มมากขึ้นนะครับ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีลงไป จนถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดนราธิวาส และจะมีฝนตกหนักเข้ามาในบางพื้นที่ ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา รวมถึงนราธิวาส ซึ่งสอดคล้องกับประกาศกรมอุตุนิยมวิทยา ประกาศแผนที่แสดงพื้นที่เสี่ยงฝนตกหนักถึงหนักมาก เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่ หกนาฬิกาของวันนี้ถึง หกนาฬิกาของวันพรุ่งนี้ พื้นที่เสี่ยงฝนตกหนัก พื้นที่สีเหลือง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส คาดการณ์ปริมาณฝนจะอยู่ที่ สามสิบห้าจุดหนึ่ง มิลลิเมตร จนถึง เก้าสิบ มิลลิเมตร ใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับ นอกจากนั้นแล้วนะครับ ในด้านของบริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบน ซึ่งเมื่อวานนี้นะครับ จากที่แอดมินแจ้งเตือนว่าจะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่ ก็มีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาตามที่คาดการเอาไว้เป๊ะเลยนะครับ บริเวณพื้นที่ที่มีฝนเข้ามา ซึ่งเป็นฝนเล็กน้อยประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ฝนสูงสุดของภาควัดได้น้อยมากนะครับ จนวัดไม่ได้ ซึ่งคาดว่าจะเป็นฝนรินรินเปรยเข้ามานะครับ ที่บริเวณพื้นที่อำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ อำเภอท่าวังผา จังหวัดน่าน และอำเภอเมืองจังหวัดลำพูน นอกจากภาคเหนือแล้ว บริเวณพื้นที่ประเทศไทยทางตอนบนก็ไม่มีภาคไหนที่มีฝนตกนะคะเมื่อวานนี้ และคาดว่าในวันนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด บริเวณพื้นที่เดิมดังกล่าวก็จะต้องเฝ้าระวังในเรื่องของฝนตกฟ้าคะนองเข้ามานะครับ และเพิ่มเติมเข้ามาคือบริเวณพื้นที่จังหวัดเชียงราย ก็จะมีฝนตกฟ้าคะนองเข้ามาบางพื้นที่รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดน่านนะครับ เชียงราย น่าน พะเยา ลำพูน เชียงใหม่ รวมถึงบริเวณพื้นที่จังหวัดแม่ฮ่องสอนนะครับเฝ้าระวังฝนฟ้าคะนองที่จะมีเข้ามาบางพื้นที่ ในตอนกลางวันอากาศร้อนขึ้น อากาศอุ่นขึ้น ก็จะมีฝนแทรกเข้ามานะครับ แต่ในช่วงดึกถึงเช้า อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณพื้นที่ยอดดอย อยู่ที่ เจ็ด องศา ที่สถานีเกษตรหลวงอ่างขาง อำเภอฝางจังหวัดเชียงใหม่ ส่วนต่ำสุดที่พื้นราบอยู่ที่อำเภออุ้มผางจังหวัดตากนะครับของภาคเหนือ และสูงสุดอยู่ที่ สามสิบสี่จุดสี่ องศา ที่บริเวณอำเภอเมืองจังหวัดเพชรบูรณ์ ซึ่งนะครับคาดการณ์พยากรณ์อากาศบริเวณพื้นที่ภาคเหนือ ในอีก ยี่สิบสี่ ชั่วโมงข้างหน้า บริเวณพื้นที่ภาคเหนือ จะมีอากาศเย็นกับจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบหกถึงยี่สิบเอ็ด องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดดอยจะมีอากาศหนาวถึงหนาวจัด อุณหภูมิต่ำสุด เจ็ดถึงสิบเอ็ด องศา จากลมตะวันออกความเร็ว ห้าถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออกเฉียงเหนือ จะมีอากาศเย็นจนถึงหนาวในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด สิบสี่ถึงยี่สิบ องศาและสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา บริเวณยอดภูอากาศหนาว อุณหภูมิต่ำสุด สิบเอ็ดถึงสิบสี่ องศา จากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ซึ่งพื้นที่ภาคตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบเอ็ด องศาบริเวณพื้นที่ยอดภู ที่เขตอุทยานแห่งชาติภูกระดึง อำเภอภูกระดึงจังหวัดเลย และเขตรักษาพันธุ์สัตว์ป่าภูหลวง และศูนย์วิจัย และพัฒนาการเกษตรที่สูงเลย อำเภอภูเรือจังหวัดเลยนะครับ ส่วนต่ำสุดอยู่ที่ สิบสี่จุดหนึ่ง องศา พื้นราบ อยู่ที่ตำบลขามเฒ่า อำเภอเมืองจังหวัดนครพนม ส่วนสูงสุด สามสิบสามจุดเก้า องศาเซลเซียส ที่อำเภอสว่างวีระวงศ์ จังหวัดอุบลราชธานีนะครับส่วนบ้านของแอดมินเองที่บ้านผักบุ้ง ตำบลจาน อำเภอกันทรารมศรีสะเกษ อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อช่วงเช้าของวันนี้ เจ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด อยู่ที่ สิบเจ็ด องศาเซลเซียสนะครับ ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคกลาง อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ สิบแปดจุดสี่ องศา ที่บริเวณพื้นที่ตำบลบัวชุม อำเภอชัยบาดาล จังหวัดลพบุรี ส่วนสูงสุด สามสิบสี่จุดแปด องศานะครับ ที่อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรี ซึ่งบริเวณพื้นที่ภาคกลางจะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสอง องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบห้า องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ส่วนกรุงเทพมหานครปริมณฑล ซึ่งเมื่อวานนี้อุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบสอง องศาที่อำเภอคลองหลวงปทุมธานี ส่วนสูงสุด สามสิบหกจุดสี่ องศาที่ท่าเรือกรุงเทพเขตคลองเตยกรุงเทพมหานครนะครับ คาดการณ์ในด้านของกรุงเทพจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามถึงยี่สิบห้า องศาและสูงสุด สามสิบสี่ถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ภาคตะวันออก อุณหภูมิต่ำสุดบริเวณพื้นที่ยอดภู ที่สถานีอุตุนิยมวิทยาเขาเขียว อำเภอเมืองจังหวัดนครนายก ส่วนพื้นราบต่ำสุด ยี่สิบ องศาที่อำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเทรา สูงสุด สามสิบห้าจุดแปด องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดชลบุรี พยากรณ์อากาศภาคตะวันออกนะครับ จะมีอากาศเย็นและจะมีหมอกบางในตอนเช้า อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบถึงยี่สิบสี่ องศาและสูงสุด สามสิบสามถึงสามสิบหก องศาจากลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นต่ำกว่า หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้นะครับ ภาคใต้ในวันนี้ถึงพรุ่งนี้ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตั้งแต่บริเวณพื้นที่จังหวัดนครศรีธรรมราชลงมานะครับ คลื่นลมจะแรงขึ้น ในวันนี้ถึงวันพรุ่งนี้ เจ็ดถึงแปด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออกเมื่อวานนี้ มีฝนเล็กน้อยร้อยละสี่สิบ ซึ่งปริมาณฝนมากที่สุด วัดได้ เจ็ดจุดสอง มิลลิเมตรที่อำเภอเมืองจังหวัดสงขลานะครับ ซึ่งอุณหภูมิต่ำสุดอยู่ที่ ยี่สิบจุดสี่ องศา ที่ตำบลหนองพลับ อำเภอหัวหินประจวบคีรีขันธ์ ส่วนสูงสุด สามสิบสี่จุดสอง องศาที่อำเภอพระแสงจังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งภาคใต้ฝั่งตะวันออก ทางตอนบนของภาคจะมีอากาศเย็นเข้ามาในตอนเช้านะครับ ส่วนตอนล่างจะมีฝนเข้ามา สี่สิบเปอร์เซ็นต์ และจะมีฝนตกหนักบางแห่ง บริเวณจังหวัดสงขลา ปัตตานี ยะลา และนราธิวาส ตั้งแต่บริเวณพื้นที่นครศรีธรรมราชขึ้นมา ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูง หนึ่งถึงสอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร และตั้งแต่สงขลาลงไป ลมตะวันออกเฉียงเหนือ ความเร็ว ยี่สิบถึงสามสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ สอง เมตร บริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า สอง เมตร อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสองถึงยี่สิบสี่ องศา และสูงสุด ยี่สิบเก้าถึงสามสิบสาม องศา ส่วนบริเวณพื้นที่ภาคใต้ฝั่งตะวันตก เมื่อวานนี้ หก มกราคม ภาคใต้ฝั่งตะวันตกมีฝนเล็กน้อยร้อยละสิบ ฝนมากที่สุดวัดได้ หนึ่งจุดสอง มิลลิเมตรที่ท่าอากาศยานภูเก็ต อำเภอถลางจังหวัดภูเก็ต ส่วนอุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสามจุดหก องศาที่อำเภอเมืองจังหวัดระนอง ส่วนสูงสุด สามสิบห้าจุดหนึ่ง องศาที่อำเภอเหนือคลองจังหวัดกระบี่นะครับ ภาคใต้ฝั่งตะวันตกจะมีฝนร้อยละยี่สิบ ส่วนมากบริเวณจังหวัดกระบี่ ตรังและสตูล อุณหภูมิต่ำสุด ยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้า องศา และสูงสุด สามสิบเอ็ดถึงสามสิบสี่ องศา ลมตะวันออก ความเร็ว สิบห้าถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง ทะเลคลื่นสูงประมาณ หนึ่ง เมตร ห่างจากฝั่งแล้วบริเวณที่มีฝนคลื่นสูงมากกว่า หนึ่ง เมตร ขอให้ทุกท่านติดตามประกาศ พยากรณ์อากาศและคำเตือนจากกรมอุตุกันอย่างใกล้ชิด หากมีข้อมูลเพิ่มเติมแอดมินรายงานให้ทราบ เป็นระยะระยะ อย่างทันท่วงทีและต่อเนื่อง หากเห็นว่าคลิปนี้มีประโยชน์ อย่าลืมกดติดตาม อย่าลืมกดแชร์ข้อมูลข่าวสาร เพื่อให้รับทราบข้อมูลข่าวสารโดยทั่วกันนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ
ขอให้ทุกท่านกดติดตาม และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งเลือกทั้งหมด กดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้ด้วยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไป ขอบคุณครับ